เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกม Minecraft Minecraft Beat Minecraft Beat อยู่กับผมโบจาก Steve Family อยู่กับโนพีรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราเปิด part มันจะไม่เหมือนกันคำพูดจะไม่เหมือนกันสักคำเลย โอเคครับรอบนี้เราอยู่แค่2คนครับ ผมได้ข่าวดีครับท่านผู้ชม กด X ดาบกลับมาแล้ว กด Z ดาบกลับไปแล้ว วู้ เย่เย่เย่
เย่
โอ้ แต่หน้ากากหายหน้ากากไม่มีมีหน้ากากเก็บไว้ รอบนี้เราจะพาพีพลังวิญญาณเท่าไหร่ละ
จะอะไรนะ
พลังวิญญาณเท่าไหร่แล้วพลังวิญญาณเองอะเท่าไหร่แล้ว
พี อ๋อ 155
เราต้อง ทำแบบว่า ต้องเก็บพลังวิญญาณนะครับแล้วเราตอนนี้เราจะหน้ากากทุกอย่างให้ครบเลย นะครับ
อืม
แล้วก็เลื่อนขั้น เราก็มีหน้ากากคนละอย่างเพื่อจะไปโลกนู้นเพื่อเวลาเปลี่ยนสถานะครับเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนสถานะใช่ปะ นี่พี่มันมีหน้ากากเล็กๆว่ะหน้ากากเล็กๆทำอะไรได้วะเนี่ยที่เอาหน้ากากเล็กๆอ่ะเห็นปะ
ใช่ เล็ก
มันมีหน้ากากเล็กๆแม่งเรายังไม่เคยได้เลยใช่ปะ
ใช่ไม่เคยได้ หน้ากากของเมนอสยังไม่เคยได้
แล้วเราต้องทำโฮโลเบตใช่ไหมให้ไม่ร้อนมานี่
<laughs> ใช่ ของโรเบิร์ต
โอเค ไอ้ยมทูตว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปตียมทูตขอเขาบอกว่าให้เอาธนูไปยิง
เฮ้ยยิงบ้าอะไรเนี่ยมาทูตข้างเรา
เนี่ยยิงเปี้ยง
เฮ้ย เป็นไรระเบิด เฮ้ยยมทูตอยู่ข้างเรา
ทำตามที่บอกนะครับทุกๆคน
ไม่เอาตามคอมเมนต์ยมทูตก็มาแล้วน่ะเคลียร์เองแล้วกัน
เฮ้ยเมียอยากมาแล้วใช่ไหม
เมียพันที่แล้วเมียย้อมผมมาพี่
เมีย ตามยายปิดบ้าน ทีนี้ก็เข้ามาไม่ได้แล้วเมียเปิดประตูไม่เป็นเมียไม่มีกุญแจบ้านฮ่าฮ่า
นะครับ
เฮ้ย ไปทำไม อย่า เอ้ย โอ้ยอะไรวะซอมบี้ เมียอยู่ไหนโอ้ โอ้โอ้
เอาละครับผมเมียเตียกันในบ้านครับ
เมีย
เอาละ
ไม่ เมียออกไปเมีย
ขาทิ้งเลย
อ้าวเอ้ยบล็อกไม่พอ ตายเหรอ เมีย เราต้องฆ่าเมียแล้ว
ไหน
โอ้ย โกเลม เมีย เมียอย่า เดี๋ยวก็เจอกันคราวหน้าเมีย
ฆ่าทิ้งเหรอ เฮ้ยอย่ามาทูดเลยนะ
เมียจะมาฆ่า เนี่ยเมีย
พี่ช่วยไหม
ด้วย
บางไข่เอ้ยนี่เลยเขาไม่ใช่บางไข่ใช่ปะ อุ้ง
ตดแต่ตดแก๊ส
อุ้ง
โดนกู
อุ้ง
กินวิญญาณแบบ เมียไม่อะ
อุ้ง ไม่ตายด้วยวะเราจะทูดที่พลังวิญญาณเยอะ
ดาบ
ช่วยฟันสิ
อุ้ยโอ้โอ้ดาบเลเซอร์ตาย
ดาบเลเซอร์ คือดาบเลเซอร์
Lightsaber Star Wars
เฮ้ยเรายังไม่เคยปลดพลังวิญญาณเลยพี่ว่าเราไปหาพลังปลดพลังวิญญาณดีกว่าเฮ้ยโอ้โหข้างนอกไอพี่
บุกนอก
ข้างนอก
ตาย แอมองอ้ กูตาย นั่นไง
กูไม่ได้ตั้งใจครับ พี่ไม่ได้ตั้งใจเว้ย
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันตายแล้วไง
อยู่ไหนอ่ะ นะไป
เฮ้ยเมนอสโอ้โหดูว่าเมนอสอยู่ตรงนั้นดูว่าเมนอสเห็นเสา
อะไรนะเมียน้อยอะนะ
เมนอสเมนอสเมนอสกันเต้ไงเฮ้ยเฮ้ยลองใช้ดาบลองใช้ดาบมีเนจะฆ่า skeleton ได้ไหม
อุ้ย อุ้ย Ender เกโอ้ Ender เก
อย่าทุกกำลังมา เฮ้ยพี่
Ender โอ้
พี่
อย่านะโอ้ Enderman ไม่โอ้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 
พี่ ฟันมันพี่ พลังวิญญาณพี่จะหมด
ไอ้ดาบไอ้บอสแม่งเหมือนดาบไฟแช็กเลยว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตบมันตบมันตบมันตบตบ ตบมัน
ไม่น่าเลือกธาตุไฟเลยคือตอนนี้ผมเป็นธาตุไฟครับ
ยิง เปี้ยง
ต้องรอดูของต้องรอดูของอะไรแล้วรอดูของอะไรนะของรัตโดเช่ป่ะรัตโดเช่จะเป็นธาตุอะไร
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
มีธาตุลมธาตุลมเจ๋งสุดแล้วเฮ้ยแม่ง
ใช่
ไอ พี เป็นธาตุไฟไม่ดีว่ะ
ฮะ มันเผาหมดเลยอ่ะ
มันเผาก็ยันวิญญาณอะที่เราจะเอามากินอะ
เออ
เฮ้ยจะได้หน้ากากว่ะ
หน้ากากสต็อกเกอร์มัน เพิ่มสเต็งให้มั้ง
เพิ่มตีแรงอะ
ใช่กินเงิน ไปไหนต่อ
ไปหาไงหา ตอนนี้มีหน้ากากแล้วหน้ากากทำอะไรดิฮอลโลเบดเหรอ
อืม
ป่าไปฮอลโลเบดกัน แล้วแต่ก่อนฮอลโลเบดพี่ว่าเห็น creeper นี่ป่ะ creeper
ยิงเอา
เปอร์
ยิงอีกรอบ
creeper
เฮ้ย
โอ้แม่งยิงทีพลังวิญญาณแม่งจะหมด ปุ้ง
โดนโดนละ
แล้วก็ปิด
สเกลเต้นไปไกล
ตายปะ ไอพี
ยังไม่ตายไม่ตาย
จานเผา ไม่ตายพลังวิญญาณพี่หมดแล้วอ่ะ
โดนเผา
อ๋อพลังวิญญาณหมด
ตาย ตายแล้ว
อ่ะลงไปเถา
ตายแล้ว
ลงไปตายไอ้ห่า
<laughs> เก็บ
เอาปะ
จะเช้านี่หว่าพระจันทร์ตกละ
พระจันทร์สวย
เห็นตัวต่อ
ไอต่อนะ
นี่ไง แมลงมุมฮอลโล สไปเดอร์ฮอลโล อ่ะ
พลัง คือเลือดเกมเนี้ย
โอ้
พลังวิญญาณยิ่งเยอะยิ่งดีนะพี่นะมันเท่ากับ
โอ้
ทวีคูณทวีคูณเกาะเรา
โดนพิษโอ้โดนพิษงงมึน
ไม่เชิงว่าเกาะหรอกมันเชิงเหมือนเป็นเลือดอะนะพี่นะเลือดเราทำให้เราเยอะขึ้นประมาณนั้นอุ้ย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 
ตี สเกลเต้นเพียบเลยตายอย่าอ่ะ
โอ้ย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 พลังวิญญาณหมดแล้ว เฮ้ยเกิดตรงนี้เหรอ
เกิดนะ
เกิดนอกบ้าน
รู้สึกว่าเตียงจะไม่ work
เตียงสีจะไม่ work พี่ก็นอนที่เดิม
ต้องผมนอนเตียงบนละ
นอนที่เดิมดีกว่า
นอนที่เดิม
นี่ แต่แม่งแรงจริงแม่งตีทีเดียวตายดาบกับใส่หน้ากากเนี่ย
บิน ฟิว
ตกว่ะ จะบินให้ปืนพลังบินให้ปืนพลังวิญญาณทำไมวะ
ฮะ
ตกลงพลังวิญญาณเท่าไหร่เนี่ย
เพิ่ง เดี๋ยวกินแป๊บดูก่อน
พี่มีหน้ากากโคโลอยู่ใช่ไหมหน้ากากโคโลอ่ะ
ฮะ มีแต่ไม่อยากใส่มันลดอ่ะ
คือเนี่ยพี่กดไปเนี้ยตอน
เอา
มันแบบ
ฉุกเฉินค่อยใช้
ไปโลกคอโลมันต้องใช้ไอ้นั่นอ่ะไม่รู้จัก drop จากอะไรนะที่ไปโลกคอโลได้ ยังไม่มีคนดูบอกเลย
ไอ้ 160แล้วพลัง
ต้องเก็บไว้1,000นะครับถึงไปโลกคอโลได้ผมตอนนี้ผม400
หมวก เย้
ปะฮอลโลเบดกันดีกว่าฮอลโลเบดคือความหวังเดียวทำให้เราที่จะมีพลังวิญญาณเยอะที่สุด
ไม่หาเขาโลกีตาร์
ครับ โอเค
มี ฮอลโลดำเซตไหน ฮอลโลใหม่ก็พอ
แม่ง
จะสร้างแบรนด์ใหม่
I like it มาแล้วฮอลโลเบดไว้ไหนดิพี่ ไว้ไหนดี
วางไว้ตรงไหนก็ได้มันจะมาหาเราอยู่แล้ว
ไกลๆ อ๋องั้นเข้าข้างบนเลย
<laughs>
นี่บ้านพีครับ นี่บ้านพี
ต้นไม้
โอเค
ดูแมงวางโอ้โหวางหัวเตียงกูเลย
เราฮอลโลเบตทำงานคลิกที่นึง
อืมน้องก็จะมา
กินพยานรอเลย
เต็มเรื่องของผมตอนนี้
พี่400อ่ะ เมื่อไหร่จะมา ยุบหนอพองหนอ
อืมอืม แล้วเราก็จะเปิดบ้านทิ้งใช่ไหมพ่ออย่างเงี้ย
เฮ้ยเห็นบ้านแดนปะพี่ ไอ้แดนปะ
อ่าฮะมา
ถ้าบ้านเป็นไม้นะแดน เอ้ยยิงเลยยิงเลยพี่ ไอพี่อยู่ไม่ป่าพี่ยิงเลยไปช่วยดับเร็ว
นะไฟไหม้ป่า
ยิงเลยยิงเลย
ไหนวะไม่เห็นไหม้เลยมีลาวาเนี่ย
ผมไป โอเคไม่ไหม้ก็โชคดีไป
ลาวา
ลาวาลาวา
นั่นจะมีกล่องนะบ้างเนี่ยไม่มีอะไรเลย
คือดาบนี้แม่งมีพลังสุดยอดคือปล่อยไฟแต่แบบ แม่งทำลายเกินอ่ะ ลูกนี้ใช้พลังลูกนี้เอาพลังเอาธาตุลมดีกว่าธาตุลมไม่ธาตุลมก็ธาตุสายฟ้า
อืมพันปักษา
นั่นนารูโตะ ต้องธาตุลมไว้ได้ดวงแหวน
โอ้ยเรียกวงแหวน ซาสุเกะนี่ซาสุเกะ
ได้สังเกตอะไรได้ดวงแหวน <laughs> ไอ้นั่น
กระสุนกงจักรใช่ปะ
กระสุนกงจักรอะไรกระสุนวงจักรมึงกงจักรเลย
เออ เออเออ
ไอ้เหี้ย พูดไม่นี่ยังจะมั่วอีก มาเป็นกงเลยเหรอ
ไม่ดูภาคไทยอ่ะ
กูเป็นกงเลย ปล่อยให้ทีเป็นกงนก
กงนก เฮ้ยเบสเมื่อไหร่จะมายะ ฝนตก
ต้องรื้อบ้านออกเปล่า
โอ้ลอลอ ทำไมต้นไม้กูเป็นอย่างเงี้ย
เป็นต้นไม่มีไง
ใบไม้หายไปไหนหมดวะ
นี่ไงเบสไงเดี๋ยวเบสมา
ใช่
เตียงบังอยู่พี่เอาเตียงออก
เฮ้ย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 เอา
<laughs>
กูจะเกิดตรงไหนอะ
เกิดที่เดียวกันตรงนู้น
ทุย
<laughs> เรากลางคืนแล้วนอนพร้อมกัน เบสไม่ค่อยทำงานว่ะชั้นสองว่างอ่ะพี่
เอาเตียงนี้มา ฮะ
ไหนเอาเตียงมาโอเค นอนเงี้ยนอนงี้เอาเตียงมา
เฮ้ยนอนกับธรรมชาติ
ธรรมชาติตรงไหนวะ
เนี่ย
ต้นไม้ก็ไม่เหลือแล้ว นี่พี่หัวเตียงพี่หัวเตียงหัวเตียงพี่ นี่นอนนี้กัน
ผมนอนข้างหนึ่ง
พอเราเปลี่ยนไปทำงานวะ
เอาต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวมันก็คงออกมาเนี่ยต้องรอแบบสักพักหนึ่ง
เราคือเราได้ดักกันบอลอยู่โดดได้2บล็อก
เราต้องสวดเรียกว่าสวด
ไปนรกไหม
ในเวทมนต์สักอย่างหนึ่ง
ไปนรกไหม
ไม่
ไป
ไปลบปุ๊บฮอลโลเต็มบ้าน วิว วิว
มันไม่เสียแต่พลังวิญญาณพลังวิญญาณมันก็มีน้อยน้อยมันยังว้าไปว้ามา
<laughs> ว่าเข้า วิว
โอ้โห
มาถึงก็เจออะไรก็ไม่รู้
ยังไง
โอ้ยแมงมุม
ไอ้ part ที่เราบอกว่าเราจะเอาให้พี่เอาเตียงมาวางใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวลอง
นั่นนะสิ
ปาข้ามไปนอนกัน
วางได้ป่ะเตียง
เฮ้ยมียมทูตอยู่ในโลกนี้ด้วยป่ะพี่
มันยิงถึงด้วยเหรอ เออมีเอ้ยนี่มันแฟนกูนี่หว่าเฮ้ย นี่โบทเมีย
ตีเองอยู่เหรอ
เนี่ยใช่เลยเนี่ย
<laughs> ใช่เลย
ผมอย่างเงี้ย เมีย
เฮ้ยอย่าเขาตะ
ไม่
อยู่ใกล้เขา
เมียไม่เอาเดี๋ยวมาตบอีก
ขี้ใคร
ขี้ไข่
ขี้ใคร
อุ้ย อะไรขี้ไข่วะ <laughs> หัวหาย
เป็นน็อตหัวหาย อุ้ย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 
มันตบได้เหรอ
วินซี่ยิงดิ
ก็ตี
วินซี่ยิงดิ
ปืนตียิง เปี้ยง
โอ้โหอย่างแรง
ยิง
เมื่อเขา
ตาย
ไกลไม่ได้เราก็ต้องทำลายมันทิ้ง
เออ ตายไปดิ เรียบร้อย
เก็บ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  มีอะไรตกไหม
เก็บก่อนไม่แล้วตกหาย ไหนวะ
เฮ้ยลาวา
ได้แล้ว เฮ้ยใครมันยิงอะไรมาวะก๊าซมันยิงมาแป๊บนึงเดี๋ยวยิง
พี่ ยิง โต้กลับ ฟันกลับฟันกลับ ฟันกลับ
ฟันกลับ แป๊บนึงกินวิญญาณอยู่
เฮ้ยไม่นอนไม่นอนไม่นอน
กินวิญญาณแป๊บ
พี่ประหารดิเหลือหัวท้าย
ประหาร แป๊บนึง เดี๋ยว วิญญาณ กินวิญญาณ
พี่ปล่อยพลังวิญญาณไม่โดนว่ะ
ตาย ตายแล้ว ก๊าซเรียบร้อย
โอ้ยรู
ตาย โอ้ยโอ้ยใครตีกูโอ้
เฮ้ย
โอ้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 ตายแอะ พี่บอส
ฮะ
อยากกลับมานะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเอาเคียนมาไม่ได้ตีมึง
อะไรเมียเหรอ
มึงหรือตาหัว
จะบอกว่าเมียไปตีพี่โบอส
พี่ตีไม่ได้หรอกต้องให้พี่มาตีว่ะอุ้ยเคียวตายเนี่ย โอ้
ตายป่ะตายป่ะ นี่ผมเก็บลงมาเนี่ย
เฮ้ยอย่ามา อย่ามาอย่ามาลุมคอยไม่
แมงมุม
โดนลุม
เฮ้ยแมงมุมเข้าไปนรกแอะตาย
พี่โดนลุมพี่โดนไปนอนลุม
พี่โบ๊ทผมไปช่วยโบ๊ทไม่ได้ว่ะ
ทำไม
ฮอลโลเต็มบ้านเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้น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 
เดี๋ยวกำลังไปวางวับวางวับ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 โอ๊ยเจ็บ กลัวไม่ได้อะ พี่โบ๊ทฮอลโลมันเข้าไปใน Nether แล้วอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องท้าทายครับต้องเข้าไปดู โอ้ตาย
อะไรไม่ต้อง warp ไม่ต้อง warp ครับเอา warp ไปใช้ยามจำเป็น
พี่โบ๊ทไม่ต้องเข้าไปในวาร์ปนะ
ทำไม
ตายหาแน่ ทั้งโกเลมทั้งไอ
ทำไม
สุนัขจิ้งจอกอยู่ในนั้นหมดเลย
ทำไมวะ แล้วกูจะกลับยังไงอะ
ก็ไปดูประตูเลย
โอ้ยตก พี่ยัง warp กลับบ้านไม่ได้เลย
โดนตายอ่ะ เมนอตตาย
โดนใครฆ่าวะ
เมนอตในบ้านตรงนี้ก็มา มีเมนอตตรงบ้านด้วย
อุ้ยบินไม่ถึงวะ
กลั
อ๋อพี่มันกด
บมาด่วน
warp ได้สองทีเหรอ
ฮะ
กด warp ต่อเนื่องได้ใช่ปะ
ใช่
อ้าวไม่รู้แล้วกูอ่ะว่าแม่งโง่ตั้งนานโดดไม่ขึ้น เฮ้ยไม่นอนมาโลกเรา อุ้ยหมาป่าโอ้ยพี่
บอกแล้ว บอกแล้ว ว่าอย่ากลับมา
ทำไมมึง
เดี๋ยวเปลี่ยนดาบแป๊บ
อืม
เปลี่ยน
อืมอืม
ใช้ไปประมาณ 50-60 พอยต์
อืมอืม โอ้
ตาย <laughs> เดี๋ยวมากำลังมา กำลังมา นั่นไงพี่โบอยู่นั่น ตาย
บาเมนอสโกเลม พี่จัดการโกเลมนะ
ฆ่าแม่งให้หมด เปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยน
แม่
เรียบร้อย
งเอามาเป็นดาบไปนี่ว่ะควินซี่แม่งดีว่ะเป็นทั้งดาบเป็นทั้งธนู
ตีเร็วตีเมนอส โอ้ยหมุนติ้วติ้ว
เฮ้ยแม่งเยอะว่ะพี่ โอ้
ตายตายกันหมดเลย
พี่เกิดที่เปล่าอ่ะ ไม่นอนนี่ฆ่ายากที่สุดหรือมั้งเนี่ยเลือดเยอะ
อืม
ทำไมไม่ยิงเลย
ตาย
ทำไมไม่ยิงเลเซอร์
หมุนติ้วติ้วทำไมอ่ะ เรียบร้อย เดินฟันไม่กี่ทีเอง ช่วยกันตีตะกี้ ระเบิดตุ้มตาม ตุ้ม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 มีอะไรตกปะ
มีดำๆตกปะ
ไม่มีหน้ากาก
ไม่มี
เอะตาย
โอ้ยมืดแล้ววะ พี่เข้าบ้านนอนกันเลยวะ
นอนยังไงวะ สัตว์เต็มเลย
ไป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 
งั้นก็ไปนอนกันไป ระวังนะทางเข้าอ่ะหมาป่า แต่ก็วาร์ปข้ามได้ก็ไม่เป็นไร
พลังวิญญาณที่มีวาร์ปยังไงวะ
อ้าว มาดิ
วาร์ปหนึ่งวันหนึ่ง
อ้าว
กำลังขึ้นถ้าทำไมบ้านเรามันขึ้นยากจังวะ เฮ้ยมันมาแล้วพี่
เรียบร้อยตี อ่ะตายไปสิ
ผีหน้ากากทำงานแล้วพี่
หน้ากากทำงานโอเค ไป จะนอนใช่ป่ะ วุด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 
ไม่ถึงเหี้ย
โอ้แม่งเอ้ยถึง
เอาเลย
<laughs> ที่คนแม่งไปเตียงกันเลยอ่ะนอน
นอน
นอนได้ด้วยเว้ย
โอ
นอนเออ้ ตื่นมาทอโร่เต็มเลย
โอ้โหเป็นขโยงเลยวะ หน้าไฟยิงหน้าไฟยิงมาก
เออ
ไฟ
ยิงไปเลย เปลี่ยน อย่างนี้ก็เอาอันนี้ยิงสิครับรออะไรอ่ะ วีด ปิ้วโอ้โหเจ็บเจ็บแค่นี้อย่ายิงเลย <laughs> ยิง
ยา
นี่บอสเหมือนฆ่าตัวตาย
ท่านผู้ชมครับผมจะบอกว่า เวลามีโฮโลเบตมาทีไรปั๊บผมจะแหลกแล้วก็ หลุดเลย แบบแม่งมาเยอะเกิน
ปิดประตูก่อน
เอา
คอลอลอลอ
ทำไมพลังลดเรื่อยๆเลยวะ
อะไรดาบเปล่า ไม่ดาบก็หน้ากาก
ไม่
เนี่ยลองเข้ามาโลอีกรอบปะ
โอ้เอาไปละ หัวโลกหมดแล้วเหรอโอ้โหหัวโลกไปหมดแล้วเหรอ
ลอง หมดแล้ว
พลังงานเพิ่มปะ
ต้องไปเอา
ไป
ในนรก
เดี๋ยวลกกัน
วินปิ้ว พี่โบ๊ทติดอะไรวะ พี่โบ๊ท
ไปลกกัน
ไป
จริงๆไม่ต้องวาร์ปก็ได้นะเดินข้างๆก็จบแล้ว
<laughs> เราเป็นพวกประหยัด ผมเป็นพวกประหยัด
เหรอมึงกับพวกสิ้นเปลือง
ประหยัดบ้าง
แหม
<laughs> เข้าไปอ่ะให้คนแรกเลยให้เข้าไปคนแรกเลย
อย่าไปตีหมูมันดิอย่าไปตีพี่ซอมบี้ดิ
ริมรถ ไม่ตีไม่ได้ตีอยู่แล้วป่ะเข้าไปเจออะไร
โอ้โหโกเลม
<laughs> เข้าไปเจอก่อนเลย นั่นไง
โอ้ย มืดมืดมืด
<laughs> โคตรตัวอ่ะ
เรายันหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยหมาป่า ไปไกลนะหมาป่า
พี่สู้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 
เอ้ยพี่โบ๊ทประตูมันหายไปหมดวะไอ้ Nether อ่ะมันมีหมดฤทธิ์ด้วยเหรอ
หายไป
ประตูมันเหลือครึ่งนึงอ่ะ
เหลือครึ่งแล้วก็จะกลับบ้านยังไงวะ
เอ้า
โอเคหมาป่าตาย หมาป่าดูเร็ว
เออยังใช้อยู่ใช้ได้อยู่
โอเคหมาป่าตาย โอเค
ตายแล้วโอเคไปไหนกันดี
ตี
เฮ้ยหมูจะมาทำไมอ่ะ
ไม่โอ้ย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 
<laughs> โอ้ยหมู ไปแล้วขึ้นแมงบนละ ขึ้นแมงบนกูก็เจอ
สู้สู้พี่
มันบล็อกอะไรวะ
บล็อกสุนัข
มันบล็อกข้าวหอมมะลิเหรอหรือว่า นมตามะลิ
บล็อก Nether เอามาทำบ้านได้ตกแต่งให้มันสวยไง ใช่เอามาหลอมเป็นสีก้อนสีขาวๆ
นี่
เนียนๆเหมือนกระเบื้อง
Nether quartz
Nether quartz
นี่ เอ้ยใครตายอ่ะเอ้า
เออ
พี่โบ๊ทคราวนี้เมนอส3ตัวเลย5 ตัว
ตาย โอ้โห
5ตัวด้วยเยอะ6 1 2 3 4 5 6 7 7ตัว
มานี่สู้ไม่น้อยไม่พอต้องมาสู้กับพิกซอมบี้
7ตัว วาร์ปหนีก็เนี่ยโอ้ยนี่รถไฟโดน คราวนี้เมนอสวิ่งได้ตามได้อะเวนนะครับทุกคน
เออ
ระวังนะพี่โบ๊ท
มีฮอลโล่ด้วยวะ โอ้ยโลกนรก
โอ้ยฮอลโล่อะไรเนี่ย
เยอะไปเปล่า
หัวเราะได้ด้วยอ่ะ
เออ
พี่โบ๊ท โบ๊ทตายตัวอะไรมันตายวะ
เออ
โอเคพี่บด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ตัวพี่บด
พี่ว่าเราไปตามพวกมาช่วยเดี๋ยว
เออ โคตรเยอะอะ บ่าวขอยอม
เรามาสองคนไม่ไหวสู้แมนนอตได้แต่แบบมันหลายตัวกันสู้ไม่ได้
12ตัวเย่
เอาไว้ต่อ part หน้าไหมนะครับเดี๋ยว part หน้าผมว่าเราต้องรวมเกณฑ์คนเข้ามาจริงๆแล้วล่ะ คือมันน้อยไปแล้วแบบ
อืม
พวกเราสู้ไม่ไหวจริงๆ
ใช่
อยู่กับกากพีหรือกากโบสนะครับ โอเคมาจบกันดีกว่า โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ
โอเค
subscribe นะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับสำหรับ part นี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับถ้าแบบเราสู้มันไม่ได้คือ พลังวิญญาณแม่งก็น้อยครับแบบนี่เราว่าเราเยอะนะ400ว่าเยอะแล้วนะ แบบแม่งยังน้อยอยู่อ่ะแบบ
อืม
ดาบก็มีดาบเล่มกระตึงหนึ่งแม่งทำอะไรก็ทำไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าดาบไฟแช็กครับ
ยิงไฟได้กี่ลูกนะ ทำไฟแช็ก
ไฟได้จุดไฟแล้วเสียพลังวิญญาณ แล้วก็เด้งกลับเป็นดาบเป็นเหมือนเดิม เรามีแรงอย่างกับไฟเยอร์ไง เห็นปะ เห็นปะแล้วก็ดาบก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม เพราะพลังวิญญาณหมด พลังวิญญาณไม่หมดสักทีวะ
ฮะ เอาไม่ตัวเองเว้ย
ไม่ตายด้วยเวย พี่
ฮะ
ไม่ตายด้วยเว้ย
เอาไปกูตายเอ้า
ข้าคือพระเทพเจ้าแห่งภัยแห่งไฟ
เนี่ยดูดิผมโดน damage เนี่ย เอ้ยแต่เลือดมันเพิ่มว่ะ
เพิ่มเหรอ
ไม่เพิ่มบอลเล่นแม่งลดตะกี้แม่งเพิ่มเฉยแม่งเพิ่มได้ไง
อาจจะเป็นไฟ
อ๋อ
เพิ่มเร็วเข้ามาเร็ว เร็วอาจจะเป็นไฟเพื่อนบ้าน
เพิ่มมาเข้ามา
เร็วเร็วเข้ามาเข้ามา
ไม่เอา
อ้าวเฮ้ย อ้าว เฮ้ย แล้วมา
โดนเนี่ย โดนไปกลับคืน
ดาบเพื่อนครับสวัสดีครับ ต้อง ออกพลังยันหมด บ๊ายบาย
ตายตายเลย
บายจ้า